สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่เกม FIFA Online 3 กับผมนายนุกพ่อบ้านเกมเมอร์นะครับผม วันนี้จะมาไต่ ranking เหมือนเดิมครับ ก็ อย่างแรกผมมีอะไรที่ต้องไปปรับอีกนิดนึง ปรับแผนอีกแล้ว ไม่ได้ปรับแผนนะ ปรับตัวนักเตะครับ วันนี้ ผมสังเกตว่า ถ้าผมเอา ลูก้าโทนี่มายืนเป็น CF เนี่ย มันจะต่อบอลกันโหดมาก โทนี่เขาจะยืนแบบ รอให้แทงช่องอะ ผมก็เลยเปลี่ยนสักนิดนึง เปลี่ยนให้โทนี่มียืนอยู่ตรงนี้อ๋อทำไมมันพูดติดๆขัดๆก็ไม่รู้วันนี้ <coughs> tactic ครับ tactic เนี่ยผมแจก tactic เลยนะ คน อื่นที่ดูคลิปผมมาแต่ช่วงแรกๆอ่ะเขาจะมีอยู่แล้วแหละ tactic ผมอ่ะไม่ได้อะไรมากหรอกอ่ะอันนี้อีกอันนึงไว้สับเวลาที่ เกมรุกมัน ต่อบอลไม่ขึ้นอ่ะ มันต่อบอลไม่ขึ้นก็ปรับเป็นอันนี้ครับผมเรียกว่า tactic หัวร้อนไล่บอลหัวร้อนนะครับ HR คือ <laughs> หัวร้อนแล้วก็อีกอันนึง ผมแจกเล่นๆ Fast 8 ทำไมผมถึงตั้งว่า Fast 8 เพราะว่า อันนี้ผมจะเน้นแบบ ต่อบอลแบบ วิ่งต่อบอลกันโหดอ่ะ ต่อบอลเร็วแล้วก็ ดูสิ pressing ตั้ง99 เห็นไหม <laughs> แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับอันนี้ใช้ทีไรเนี่ยก็คือ มันยิ่งกว่าหัวร้อนอ่ะ มันยังไงล่ะ มันเน้นแบบใกล้จะหมดเวลาแล้วแล้วเราโดนนำอยู่อ่ะก็คือให้เปิดหน้าแรกไปเลยก็ใช้ fast 8 โอเค กับอันนี้หัวร้อนมันก็ไม่ค่อยต่างกันมากแต่ว่ามัน อันนี้มันต่อบอลแบบ รอบคอบอะครับ มันต่อบอลรอบคอบดี อันนี้ต่อแบบ ใช้ความสามารถนักเตะ อันนี้ เป็นแบบวิ่งไปเปิดโหม่งธรรมดาแทงช่องได้ด้วย โอเคไปเลยแล้วกัน มีไอเทมเข้ามาใน กล่องรับไอเทมนะครับ2ชิ้นเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูแล้วกัน ผมไปเจอกับคนที่เขาโปรโมชั่นแมทนะครับ ป็อกบาเปลี่ยนกับ เดรอสซี่ครับ บอทแม่ เปลี่ยนกัมเบียโซครับ เจอราร์ด เอาใครดีอะ เจอราร์ดเล่นตรงนี้ผมควรจะเอาเป็น กาก้าแล้วกันเนาะ ก็เอา เมยังไปรอเปลี่ยนครับ เมยัง เลวานดอฟสกี้ คูนันยี่ผมก็ฟิตนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน3ตัวนี้ ฮาเมสผมนี่เห็นไหมครับฮาเมสเขาไม่ใช่นักเตะที่อึดนะอ่ะผมให้ดูกัน5วิ ความอึดอยู่ไหนความอึดความอึดนี่89เองครับ บวก4แล้วก็เลเวลต้องเท่าไหร่17มั้งความอึดมีแค่89เองนะครับ ฮาเมสโรดริเกสก็คือจะลงเกมเว้นเกมอ่ะลง สมควรเอาเขาลงได้เกมเว้นเกมจริงๆหรือถ้าอยากจะให้ลงทุกนัดก็คือ เอาลงเกมละครึ่งอ่ะ คือไม่ควรให้เขายืนจนจบเกมถ้าไม่งั้น นัดหน้าจะไม่ได้เล่น แต่ผมว่า เกมเว้นเกมเนี่ยช่วงนี้อย่างนี้ก็คือแรงมันจะกลับมาเต็มตลอด
สวัสดีครับผมอดิศรพิทยากับทุกท่านชมเกมสุดมันนะครับมีคุณชาวิตันบรรยาย
ถ้า ลงเกมละครึ่งเนี่ย
สวัสดีครับคุณเอเดศร
มันก็ไม่ค่อยเต็มฮะอย่างที่เห็นเมื่อกี้
ยินดีที่ได้บรรยายกับคุณอีกครั้งหนึ่ง
ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะต่อบอลทางขวานี่แหละใครที่จับทางผมได้เขาก็
ต่อบอลกันได้ดีเหลือเกินเปิดตำรารับแทบไม่ทัน
จะรู้นะว่า ผมก็จะต่อบอลอย่างนี้อ่ะมากิน็อก ตัดมาผมครับเรียบร้อยนะครับผม
ประตูที่สุดยอดครับทำได้ดี
มากีน็อกครับ นั่นนะ <laughs> หัวทองครับหัวทองรองเท้าส้ม
จังหวะลอยตัวขึ้นไปสวยมากครับ
เด็กๆต้องดูนะครับพามอบอลและนั่นทำให้คุณมีโอกาสมงได้ดี
ไปครับ
โอ้โหจังหวะกระโดดไม่ดีเท่าไหร่
กาก้าต้องไล่บอลแล้วครับกาก้า
แต่เขายังจบในการโขกเข้าประตูไปได้อย่างน่าทึ่ง
ผมจับกาก้าที่เขาเป็น CAM มายืนเป็น CM นะโอ้ย
แม้ว่าจะมงไม่ค่อยดีแต่ว่าเขาพยายามเสี่ยงโชคจากตรงนั้นครับเข้าไปแล้วครับเรียบร้อยเป็นประตู
มงสี่เหลี่ยมออกไปครับ โอ้โหโดนครับ อองตวนกรีสมันนะครับ อ่ะ
สปิริตการต่อสู้นั้นสุดยอดจริงๆครับแล้วตีเสมอได้ครับ
ให้ดูให้ดู โอ้โห
ผมคิดว่าผู้รักษาประตูน่าจะป้องกันจังหวะนี้ได้มุมแคบเหลือเกินแต่เขาก็ไม่น่าจะยิงได้จากมุมนั้นแต่ก็เป็นประตูไปแล้วครับ
ไปครับไปใหม่ไปใหม่ <laughs> อุ้ยแหลกอีกแล้วท่านผู้ชม
กลับมาตีเสมอกันได้แล้วนะครับ 1-1
โอ้โหฟิโก้ นายเขี่ยออกทำไมอ่ะ
นี่เป็นเกมที่เน้นการผ่านบอลนะครับแต่ว่าจะต้องทำให้ดีกว่านี้
ดูสิ
ได้บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากตัดบอลเอาไว้ได้
ฟิโก้จ่ายบอลเสีย 2ครั้งติดนะครับ
เบล ได้เพื่อนขึ้นมาช่วยทำเกมแล้วนะครับ
อ้าวงานมาฮะ
อิบราฮิโมวิช วิ่งทำทางดีแบบนี้ครับเพื่อนร่วมทีมน่าจะหาเจอครับครองบอลได้ไม่ดีครับตอนนี้
ไปครับ พยายามเคลียร์สี่เหลี่ยมไว้นะถ้า
เพื่อนร่วมทีมว่างอยู่ตรงกลางเจมส์
ท่านผู้ชมจะเคลียร์ตัว O เนี่ยผมว่ามันอันตรายมาก ถ้าเกิดมันเสียบขึ้นมานี่เป็นเรื่องนะครับ
กองหลังของพวกเขาอาจจะโดนโจมตีได้นะครับต้องระวังให้ดี
อุ้ยแหลกอะ อ่ะเปิดเลยแล้วกันมากินน็อก โอ้ยนิดเดียว มันแหลกเมื่อกี้ผมก็เลยโยนไปเลย
อาราบา เกมรุกจะโจมตีได้ต่อเนื่องครับเพื่อนร่วมทีมเปิดทางเลือกให้ครับเอาละครับมีโอกาสแล้ว
กาเบโซอุ้ยโดนอีกแล้วครับ ลงอกไปที ลามวิ่งใส่
ดูเขาตื่นๆนะครับแต่ว่าก็ยังสกัดเอาไว้ได้
เขาต้องหักมาทางนี้ครับน่ะ
พวกเราอาจจะพูดแบบนี้แต่ว่าความหมายนั้นมันไปอีกอย่างหนึ่งครับ
โอ้ยอะไรอ่ะ
พวกเขาเสียบอลนะครับบอลไหลออกไปแล้ว
ทำไมผมถึงแหลกก็ไม่รู้ท่านผู้ชม
เราต้องการเพื่อนคอยประคองทางขวา มันออกไปด้านกว้างนะครับผู้เล่นนั้นยืนสุดเส้นเลยนะครับ
โอเคครับผมได้ทุ่ม ไปให้กาก้าครับ
ริคาโดกาก้า
จ่ายบอลมาที่เดลอสซี่ฮะไปที่5
เดลอสซี่
เมตรครับ
เจมส์
แล้วก็
คนที่ไม่มีบอลนั้นเคลื่อนที่มาช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะเลยครับเชโรมบัวเต็ง
นั่นแหละครับ แทงไปให้ฟิโก้ ไม่ได้เปรียบครับ
อาร์ตูโรวีดาว
ผมควรจะเอาบอลมาตั้ง
สลาตันอิบราฮิโมวิช
แล้วก็ต่อบอลไปดีๆนะ
อิบราฮิโมวิช เบล อิบราฮิโมวิช
เขาเล็งไปที่ เบล
น่าจะเลือดยิงนะครับจังหวะนี้มงสกัดพ้นเขตอันตราย
แล้วก็ได้วิ่งไปเปิดครับ สาย header เหมือนกันฮะ แล้วผมนี่แหลกมากอะท่านผู้ชม
ลูก้าโทนี่ ต้องหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางได้ดีด้วยเจมส์
ไปครับโทนี่ มากีน็อก
แนวรับพร้อมเข้าสกัดการทำเกมรุกแล้ว
โอ้โห เขาช้านะครับก็ มันก็ไปหักล้างกับความใหญ่ของเขานั่นแหละ
กาเรตเบล
นะเขาจะแทงให้เบลอีกแล้วผมต้องเอากาเบโซวิ่งไปก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีฮะ
เบล
ก็ทั้งที่รู้ว่าเขาจะมาทางนี้ครับ
สลาตันอิบราฮิโมวิชซุปเปอร์โกล
โดนจริงๆครับ อีบา EC เบล EC นะครับกริสมัน EC
ใกล้หมดครึ่งแรกแล้วนะครับพวกเขาขึ้นนำคุณวิศักดิ์
แหลกอะ
พวกเขาน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาละครับเขาโฉบเข้าหาบอลได้อย่างรวดเร็วและชิงจังหวะผ่านผู้รักษาประตูได้
ผมไม่ได้ไปดูไอ
2-1 ครับ
โอ้โหมากีน็อก
คงจะไม่มีอะไรมาขัดขวางเกมแบบนี้นะครับ
ผมไม่ได้ไปดู power option นะผมไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนเป็น
ในช่วงทดเวลาเพียงแค่1 นาทีเท่านั้น
saver อยู่หรือเปล่า
ผู้ตัดสินให้สัญญาณหมดครึ่งแรก
ผมว่าน่าจะใช่นะ
เหมาะเจาะจริงๆเลยนะครับประตูนี้ได้มาตอนใกล้หมดครึ่งแรก
ผมทำงานครั้งล่าสุดแล้วผมก็ ไม่ได้เสียบแบตเตอรี่แล้วผมก็
ก็ทำให้พวกเขานั้นดูเหนือกว่า วิธีการทีมเองก็ช่วยกระตุ้นได้เยอะ
เดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวค่อยไปปรับแล้วกัน
พวกเขาควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้หมดแล้วนะครับในตอนนี้
เคปเลอร์เฟเรล่า
มันทำให้ไฟจ่ายไม่พอผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลนั้นทำได้ดีครับกาเรตเบล
นะครับเขาวิ่งมาทางเบลครับแล้วเขาก็เปิดให้
เขาเรียกบอลครับเขาต้องการบอลคืนครับและสลาตันอิบราฮิโมวิช
โอ้ยผมเจอสาย header จริงๆอ่ะไปที่ฟิโก้ครับ
ผู้รักษาประตูไม่ขยับเลยครับจังหวะนี้
ฟิโก้ฝาก5 เมตร มาทางนี้มาทางนี้อ่ะตักไปครับสวยงาม อย่าให้ออกนะฟิโก้
เอาละครับยังพาบอลไปข้างหน้าพากินแดนขึ้นมา
โยนครับ มากีน็อก
เปิดลูกนี้ใกล้ผู้รักษาประตูไปหน่อยนะครับ
โอ้ยไม่ได้อะ ผม กองหลังเขาแบบมาแพ็คเกมรับอย่างนี้แล้วโกเขาก็ออกมาสบายครับ
เขาเล่นกันเป็นทีมมากครับ
ลูกเมื่อกี้ผมควรจะลากไปให้สุดเส้นแล้วเปิดย้อนเข้ามาโอ้ยโดนอีกแล้วโดนแน่ๆครับ
การครองบอลนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่เสียบอลไปแล้วนะครับ
อ่ะนอยเออร์ออกมา คว้าบอลไว้ได้
เขาต้องการเพื่อนมาช่วยนะครับคริสเตียโนโรนัลโด มีหนึ่งหรือสองทางให้เลือกเล่นนะครับจังหวะนี้แนวรุกขึ้นมาช่วยกันได้ดี
ไปครับฟิโก้ฟิโก้ โทนี่ฝากไปที่5
ลูก้าโทนี่
เมตร
บอลหลุดไปแล้วครับแต่เขาเสียบอล
ตักไม่ได้ครับโดนดักก่อน
คริสเตียโนโรนัลโดเบล โอกาสมาถึงแล้วครับ
โอ้ยเขาทั้งตักทั้ง
อิบราฮิโมวิชเป็นความพยายามที่สุดยอด
โหม่งเลยนะฮะ ต้องยอมครับต้องยอมสาย header เหมือนกัน แล้วเขาเล่นได้เก่งกว่าผมมาก <laughs> มันถึงเป็นอย่างนี้
สุดยอดมากครับยิงคนเดียว2 ประตูครับกำลัง top form และคู่แข่งก็เอาไม่อยู่ครับ
คงเห็นกันแล้วนะครับว่าบอลโดนศีรษะใครสักคนหนึ่งแล้วตุงตาข่าย
3-1 ครับมี4ประตูเกิดขึ้นครับ
นั่นไง
ริคาโดกาก้า
ไปไหมมากิน็อกอ่ะกาก้าตักให้ครับ สู้ไม่ไหวฮะมากิน็อก เขาไม่มีความเร็วนะครับเขามีแต่ความสูง
ต้องช่วยกันขึ้นมาครับต้องมาทำเกมจังหวะนี้
อ่ะผมใช้แบบ tactic หัวร้อนนะครับ
พ็อกบา
ดูว่ามันจะยังไง สำหรับเวลาที่เหลือ
การสนับสนุนการเล่นที่ดีนะครับนั่นคือการวิ่งโดยไม่มีบอล
เดลซี่จ่ายไปที่ฮาเมส
เจมส์
ฝากมาที่โทนี่ครับ โอ้โหเข้าบอลเร็วมาก
พยายามที่จะเก็บบอลเล่นครับแต่บอลหลุดไปแล้ว แฟนบอลปรบมือให้เลยนะครับตอกส้นอย่างชาญฉลาดครับ
เบล เตรียมวิ่งมาเปิดอีกแล้วครับ
ตอนนี้เกมเปลี่ยนไปทางขวาต้องมีใครมาช่วยครับ
ต้องวิ่งประกบเบลไว้นะ
จะไปทางไหนดีครับจะช่วยฝั่งไหนดี
โอ้โห พลิกครับพลิกไหม
เอาได้ยิงครับแม่ดูแล้วเขาหิวกระหายในการยิงประตูจริงๆนะครับ
เรียบร้อยครับ เกือบเรียบร้อย
ได้ไปหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ความมั่นใจมาแล้วนะครับต้องการอีกครับ
โอ้แหลก ผมไม่แน่ใจว่ามันแหลกกับเน็ตหรือว่าแหลกกับ
เกมในวันนี้ถือว่าเขาเน้นมากเลยครับ มีโอกาสจะแบบนี้
ไอ power option อย่างที่ผมบอกอะ
ต้องได้แล้วนะครับเพราะว่าไม่ทราบว่าจะมีอีกหรือไม่ในนัดนี้
พอดีผมใช้โน้ตบุ๊กนะ มาอีกแล้วครับ เคลียร์ออกไปครับ
กองหลังไม่ควรจะเล่นแบบลนลานแต่ว่าสุดท้ายเขาก็สกัดออกไปได้ เจมส์ พ็อกบา
อ่ะ ก็นั่นแหละครับแพ้ไป 3-1
เกมสู้กันมาถึงตรงนี้ และเสียงนกหวีดหมดเวลาครับ
โอเคครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็ มันมีอีกอย่างนึงอ่ะคือกดไอตัวระฆังอ่ะเอาไว้แจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่ออกอะไรอย่างนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ